มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ไพ่เตือนอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นปีกุลนะการมองโลกในแง่ดีการที่คุณมองโลกในแง่ดีในห้วงช่วงนี้จะส่งเสริมให้เรื่องต่างๆในชีวิตเนี่ยให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นความสมหวังมากขึ้นสิ่งที่คิดสิ่งที่ตัดสินใจย่อมสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมไปถึงเรื่องของการนี่ไพ่ขึ้นเป็นพระอินทร์นะเราไปไหว้พระอินทร์ก็ได้นะครับในเรื่องของการที่ได้รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาที่ปกปักรักษานะครับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอยหนุนนำนะให้เกิดความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยปกปักรักษาดีอยู่แล้วเพียงแค่ว่าคุณต้องตั้งใจทำและสู้บักบั่นให้สำเร็จให้ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้ถือศีลห้าก็ดีนะเพื่อจะอยู่ในศีลในธรรมนะครับสิ่งที่คิดนะครับสิ่งที่ทำก็ย่อมสำเร็จได้นะครับไพ่ขึ้นถวายเครื่องหอมถวายกับเทพเทวาก็ได้นะครับหรือไปไหว้พระอินทร์ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะไปไหว้พระแม่ลักษมีเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความสำเร็จของตัวคุณในห้วงช่วงนี้นะครับเราไปถึงเรื่องของการที่อาจจะเป็นเรื่องของการที่คนไปบนบานศาลกล่าวหรือว่าการที่ไปให้คำมั่นสัญญากับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณลืมแก้ในไพ่ขึ้นผิดครูต้องแก้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่มันเป็นพลังงานสัญญาณเตือนมามากกว่าว่าควรทำควรแก้ได้แล้วนะหากลืมบ่อยๆหากไม่ทำเนี่ยมันก็มีความลำบากในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆเริ่มมีเข้ามานะครับเรื่องความวุ่นวายเรื่องคนนะครับเรื่องความปวดใจปัญหาชีวิตมันก็จะถาโถมเข้ามาหากคุณไม่เร่งรีบทำให้ดีนะครับก็ต้องระวังตรงนี้เอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะ ไพ่เตือนนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นพระพิราบนะครับก็ขอพรกับองค์พระพิราบได้เหมือนกันนะท่านก็ช่วยปัดเป่าเรื่องสิ่งที่มันไม่สบายใจนะครับก็ให้มันกลายเป็นความสบายใจมากขึ้นนะครับเราไปถึงไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ลักษมีนะครับพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นในเรื่องของความแบบมั่งคั่งนะเป็นเรื่องของความ เฟื่องฟูนะจริงๆไม่ได้ขอเรื่องของ การเงินอย่างเดียวหรอกนะขอเรื่องความรักก็ได้พระแม่ลักษมีเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของสิ่งที่ได้รับความสมหวังนะครับความสำเร็จนะเรื่องความรักคุณก็ไปขอได้เหมือนกันท่านก็จะคอยปกปักช่วยเหลือนะในช่วงนี้ก็มีโอกาสก็ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วกันนะไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นไปเรื่องของการเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็ฟังธรรมนะครับในเรื่องของการเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ยเป็นการจุดแสงสว่างนะแห่งความรักให้บังเกิดขึ้นได้เจอคนดีๆได้เจอคนที่เหมาะสมได้เจอเนื้อคู่นะครับก็เป็นการเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเสริมดวงความรักรวมไปถึงการฟังธรรมเพื่อเสริมสติอันนี้เป็นเรื่องของการเยียวยาสร้างพลังใจให้พลังใจตัวคุณดีขึ้นความรักก็จะดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นพระสยามเทวาธิราชนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการปักหลักปักใจให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ อย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระอังคารการตะลุยนะครับการที่ ฝ่าฟันนะกับใจนะครับฝ่าฟันกับความรู้สึกแล้วก็มีความเข้มแข็งให้มากยิ่งขึ้นนะครับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาไพ่ขึ้นเป็นพระสยามเทวาธิราชเนี่ยเทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวคุณเนี่ยหรือว่าคุณไปทำบุญนะเข้าวัดทำบุญเนี่ยก็จะช่วยหนุนนำให้ความรักดีขึ้นหรือสิ่งที่ปรารถนาก็ย่อมสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นถวายอัฐบริขารกับพระบทใหม่ช่วยได้นะในเรื่องของการที่คุณเองก็ ไปในเรื่องของ ทำบุญนะครับเจอพระที่บวชใหม่ก็อาจจะถวายพระไตรจีวรอัฐบริขารต่างๆเพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตดีขึ้นอันนี้คือจะเสริมทุกด้านนะรวมไปถึงเรื่องสิ่งที่คุณปรารถนาเรื่องความรักก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นบริจาคร่างกายนะครับ การบริจาคร่างกายถ้าคุณบริจาคแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ให้บริจาคอีกนะคือเรามีร่างกายเดียวเนาะคือมันเป็นเรื่องการที่เราน้อมพลังงานสิ่งที่เราได้ทำนะครับมันเป็นการที่เหมือนคล้ายเมื่อเราคิดถึงเนี่ยมันก็ได้บุญแล้วนะครับเหมือนเราอิ่มในบุญของตัวคุณเองแล้วสิ่งที่คุณปรารถนามันก็ย่อมสำเร็จได้ด้วยหรือถ้าคุณยังไม่เคยทำนะครับไม่เคยบริจาคร่างกายก็สามารถทำได้นะครับเป็นการที่คุณน้อมพลังงานที่ดีนะก็มีการบริจาคให้ เป็นการอุทิศตนนะครับแล้วก็เมื่อปรารถนาสิ่งใดก็ย่อมสำเร็จสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรติไปไหว้พระตรีมูรติก็ช่วยได้นะท่านปกปักรักษาช่วยเหลือคุณในช่วงนี้เรื่องความรักและไพ่ขึ้นมาความรักและความสมหวังนะไพ่ขึ้นว่าได้ผลสำเร็จเลยเมื่อมีการขอพรแล้วก็เทพเทวาก็จะคอยปกปักรักษานะครับรวมไปถึงไพ่ขึ้นพระสังกัจจายนะครับพลังงานของพระสังกัจจายความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับถ้าคุณได้เข้าวัดเข้าวานะได้ เห็นพระสังกัจจายก็สามารถที่จะไปขอพรนะกับพระสังกัจจายได้ด้วยเช่นกันนะครับพระบุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการบริจาคเลือดนะครับการบริจาคเลือดเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ได้รับบุญนะแล้วก็ได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาหรือสิ่งที่เป็นอุปสรรคในเรื่องความรักก็จะถูกคลี่คลายไปได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการมีความกตัญญูต่อบิดามารดาหรือการขอพรกับพ่อแม่ก็ได้นะหรือปรึกษาพ่อแม่ก็ได้ด้วยเช่นกันมันเหมือนพรพ่อพรของแม่เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ วาจาศักดิ์สิทธิ์อ่ะ แบบอยากได้คู่คนนี้ไม่ชัดเจนทีให้พ่อแม่ให้พรหน่อยก็มีโอกาสเหมือนกันนะลองมูแบบนี้ดูนะก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลอยู่ที่บ้านเราเลยนะครับก็ช่วยได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของแม่ตะเคียนนะรุกขเทวดาเทพเทวาที่ปกปักรักษารวมไปถึงเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางได้ด้วยนะครับในเรื่องของการทำบุญบ้านนะเรื่องของการที่อุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางหรือปรับเสริมในเรื่องของการปรับฮวงจุ้ยที่บ้านก็จะช่วยได้นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของสักยันต์ในเรื่องของ เวทมนต์คาถานะครับเรื่องของการที่ถ้าหากใครมีการสักยันต์ตามเนื้อตามตัวนะครับมีครูบาอาจารย์อันนี้ไพ่ขึ้นเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าอาจจะต้องไปหาครูบาอาจารย์ไปเสริมพลังงานดีๆนะครับการทำคุณงามความดีการอยู่ในศีลธรรมอยู่ในศีลห้านะครับเพื่อจะเสริมในเรื่องของความรักเสริมในเรื่องของชีวิตของตัวคุณให้ดีขึ้นนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะอย่างแรกไพ่ขึ้นปล่อยปลาเสริมดวงในการปล่อยปลาทำบุญนะครับ ก็อาจจะต้องปล่อยปลาที่ทุกที่ทุกทางด้วยนะตอนนี้มีข่าวค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะการปล่อยปลาก็ ดูสถานที่ก็แล้วกันอย่าให้ปลาที่คุณปล่อยเนี่ยไปทำร้ายระบบนิเวศก็แล้วกันนะครับอย่างสองต่อมาไพ่ขึ้นกรวดน้ำเราทำบุญนะเข้าวัดเข้าวาทำบุญแล้วก็อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกตาเจ้าที่เจ้าทางนะแล้วก็ให้ชีวิตคุณดีขึ้นความรักคุณดีขึ้นก็จะช่วยได้ในห่วงช่วงนี้นะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นปีจอนะครับการที่ตัดสินใจการใช้ความคิดนะครับแล้วก็การได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันก็มาจากสิ่งที่คุณทำนี่แหละนะครับเพราะว่าเขาเห็นถึงศักยภาพของตัวคุณแล้วเขาจึงช่วยเหลือนะไพ่ขึ้นเป็นเทพเจ้านาจาเราไปขอพรนะครับกับเทพเจ้านาจาก็จะช่วยในเรื่องของการได้รับความสำเร็จนะได้รับความสมหวังนะครับจากเทพเทวาที่ปกปักรักษาไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยการนี่เลยถวายสังฆทานดังนั้นช่วงนี้ให้คุณไปถวายสังฆทานนะครับกับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้ตามวัดวาอารามใกล้บ้านนะครับแล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วก็กรวดน้ำอุทิศบุญให้กับตัวเองนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกศตาเทพเทวาที่ปกปักรักษาเจ้าที่เจ้าทางที่ อยู่ที่บ้านที่คุณอยู่หรือว่าสถานที่คุณไปทำงานก็ดีนะก็จะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็น เทพเจ้ากวนอูนะครับก็ไปขอพรกับเทพเจ้ากวนอูเพื่อเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวคุณนะให้มีความมั่นคงผู้หลักผู้ใหญ่นะก็ให้ความเมตตาเนี่ยท่านช่วยได้นะครับรวมถึงในเรื่องของการที่ไหว้มูเพิ่มในเรื่องของพระผงนะในเรื่องของการขอพรนะความสำเร็จผลความสำเร็จนะครับความสมหวังนะในเรื่องของหน้าที่การงานมีความมั่นคงมากขึ้นก็ขอทั้งสององค์นี้ก็จะช่วยหนุนนำคุณในช่วงนี้เรื่องของการงานนะครับพระบุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ทำบุญนะครับเกี่ยวกับไฟนะหรือการถวายสังฆทานหลอดไฟก็ได้หรือเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้อะไรที่เกี่ยวกับไฟเนี่ยก็จะช่วยเสริมแสงสว่างให้กับชีวิตนะครับเสริมพลังงานจิตใจของตัวคุณนะครับเสริมไฟพลังงานในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับเสริมสติปัญญาให้กับตัวคุณและไพ่เตือนมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของติดสัญญาถอนคำสาบานถ้าคุณมีนะครับเรื่องการสาบานที่ลืมไปแก้คำสาบานต่างๆอันเนี้ยมันจะส่งผลในเรื่องของการทำอะไรก็ติดๆขัดๆเจอแต่ปัญหามากมายนะครับก็ต้องไปแก้คำสาบานให้ดีก็แล้วกันเดี๋ยวจะเกิดความวุ่นวายในชีวิตนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูซิสิ่งที่ไพ่เตือนนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณในช่วงนี้อยากจะปังมากขึ้นนะบูชาท้าวเวสนะครับไอฐานจิตกับท้าวเวสสุวรรณนะเสริมเรื่องของความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับลงไปถึงการขอพรกับพระอุปคุตนะครับการปัดเป่าอุปสรรคปัญหาการขอพรเรื่องของ งานนะครับเรื่องของโอกาสนะเรื่องของโชคเกี่ยวกับงานเนี่ยก็มีโอกาสนะท่านจะช่วยปกปักรักษาช่วยเหลือในเรื่องของความปังในเรื่องธุรกิจของตัวคุณเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญกับคนยากไร้นะครับแล้วก็ใส่บาตรกับพระบทใหม่ ในเรื่องของการที่คุณเสริมดวงกับการให้นะช่วยเหลือทั้งคนยากไร้แล้วก็ใส่บาตรกับพระหรือพระบทใหม่ก็ได้เพื่อเสริมในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณเนี่ยให้เกิดความปังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการเงินไพ่ขึ้นฌาปนกิจในเรื่องของจิตใจนะความรู้สึกของตัวคุณเนี่ยบางทีในเรื่องของความรู้สึกลบเกินไปทุกข์เกินไปมันก็ทำให้มันบดบังความเป็นจริงในเรื่องของความปังในเรื่องของการเงินของตัวคุณที่กำลังเข้ามานะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการ อุปสมบทเนี่ยคือในเรื่องของการที่ อยู่ในศีลในธรรมนะครับแล้วก็รวมไปถึงการไปไหว้พระพุทธชินราชนะครับการไปเข้าวัดทำบุญเพื่อจะส่งเสริมให้มันเกิดสตินะครับให้เกิดการตัดสินใจที่ดียิ่งขึ้นไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ให้ขึ้นไปในเรื่องของการทำบุญในการศึกษาแล้วก็เสริมด้วยการคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยเสริมดีมากนะครับในเรื่องของการที่ การทำบุญการศึกษาเนี่ยมันส่งเสริมอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความสำเร็จต่างๆที่จะเกิดขึ้นแต่สิ่งสำคัญคือการคิดดีทำดีพูดดีอันเนี้ยมันทำให้ไม่ว่าคุณจะทำแล้วก็ตามเหมือน ทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดทุกอย่างที่ทำหากคิดดีทำดีพูดดีมันย่อมสำเร็จด้วยทางความคิดทางการกระทำของตัวคุณอยู่แล้วนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ